โดยหลักการแล้วสมาชิกวุฒิสภาเรามาจาก ที่มาที่เป็นอิสระจากพรรคการเมืองและการถูกครอบงำจากการเมืองทุกประเภทนะคะดิฉันเชื่อในดุลยพินิจของสมาชิกวุฒิสภาที่มาจากผู้เชี่ยวชาญในแต่ละกลุ่มอาชีพที่มีคุณวุฒิวัยวุฒิและมีการพิจารณาที่มากเพียงพอกับการพิจารณาไม่ว่าจะเป็นกฎหมายร่างพระราชบัญญัติต่างๆนะคะโดยเฉพาะการแก้รัฐธรรมนูญรัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุดในประเทศนะคะมีความจำเป็นที่จะต้องมีขั้นตอนที่แก้ยากมากกว่ากฎหมายทั่วไป โดยการใช้การที่ใช้เสียงของสมาชิกวุฒิสภาหนึ่งในสามเป็นการกำหนดอีกครั้งหนึ่งก็ให้เพื่อให้เป็นไปตามความเห็นชอบร่วมกันนะคะทั้งของพรรคการเมืองและสมาชิกวุฒิสภาเพื่อป้องกันการใช้เสียงข้างมากลากไปและไม่คำนึงถึงเสียงข้างน้อยได้นะคะ กราบเรียนท่านประธานรัฐสภาที่เคารพดิฉันนางสาวรัชนีกรทองทิพย์สมาชิกวุฒิสภาจากจังหวัดพังงาในฐานะสมาชิกรัฐสภาและในฐานะกรรมาธิการผู้สงวนความเห็นค่ะในมาตรา สองห้าหกทับยี่สิบแปด นะคะดิฉันได้ขอแก้ไขเพิ่มเติมความในมาตรานี้ไว้ดังนี้นะคะการออกเสียงลงคะแนนตามมาตรา สองห้าหกทับยี่สิบเจ็ด ให้ใช้วิธีเรียกชื่อและลงคะแนนโดยเปิดเผยโดยมติเห็นชอบของรัฐสภามาตรา สองห้าหกทับสองเจ็ด จะต้องได้เสียงเกินกึ่งหนึ่งของสมาชิกทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ของรัฐสภาซึ่งในจำนวนนี้ต้องมีสมาชิกวุฒิสภาเห็นด้วยไม่น้อยกว่าหนึ่งในสามของจำนวนสมาชิกทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ของวุฒิสภาในกรณีที่รัฐสภาพิจารณาไม่แล้วไม่แล้วเสร็จภายในกำหนดเวลาในมาตรา สองห้าหกทับสองเจ็ด ให้คณะกรรมาธิการร่างรัฐธรรมนูญจัดทำร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เสนอต่อรัฐสภาตามมาตรา สองห้าเจ็ดทับยี่สิบเจ็ด อีกครั้งจนกว่ารัฐ ตามมาตรา สองห้าหกทับยี่สิบเจ็ด อีกครั้งจนกว่ารัฐสภาจะให้ความเห็นชอบนะคะ ในมาตรานี้ดิฉันมีเรื่องประเด็นสำคัญอยู่สองประเด็นค่ะคือหนึ่ง ในเรื่องของ เสียงที่จะได้ผ่าน ความเห็นชอบนะคะจะต้องมีเสียงของสมาชิกวุฒิสภาไม่น้อยกว่าหนึ่งในสามนะคะจากที่นำเรียนมาแล้วในเบื้องต้นในมาตราก่อนหน้าว่าโดยหลักการแล้วสมาชิกวุฒิสภาเรามาจาก ที่มาที่เป็นอิสระจากพรรคการเมืองและการถูกครอบงำจากการเมืองทุกประเภทนะคะดิฉันเชื่อในดุลยพินิจของสมาชิกวุฒิสภาที่มาจากผู้เชี่ยวชาญในแต่ละกลุ่มอาชีพที่มีคุณวุฒิวัยวุฒิและมีการพิจารณาที่มากเพียงพอกับการพิจารณาไม่ว่าจะเป็นกฎหมายร่างพระราชบัญญัติต่างๆนะคะโดยเฉพาะการแก้รัฐธรรมนูญรัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุดในประเทศนะคะมีความจำเป็นที่จะต้องมีขั้นตอนที่แก้ยากมากกว่ากฎหมายทั่วไป โดยการใช้การที่ใช้เสียงของสมาชิกวุฒิสภาหนึ่งในสามเป็นการกำหนดอีกครั้งหนึ่งก็ให้เพื่อให้เป็นไปตามความเห็นชอบร่วมกันนะคะทั้งของพรรคการเมืองและสมาชิกวุฒิสภาเพื่อป้องกันการใช้เสียงข้างมากลากไปและไม่คำนึงถึงเสียงข้างน้อยได้นะคะอันนี้คือหลักการที่สำคัญมากนะคะสวนะคะเป็นได้ครั้งเดียวในชีวิตตามรัฐธรรมนูญฉบับนี้ดิฉันเชื่อว่าสมาชิกวุฒิสภาจะใช้ดุลยพินิจของตนเองจะใช้ความรู้ความสามารถของตนเองและใช้หลักการตามกฎหมายทุกอย่างในการพิจารณากฎหมายทุกประเภทรวมถึงการพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญที่มีการแก้ไขอย่างรอบคอบมากที่สุดในชีวิตเพราะเราเป็นได้ครั้งเดียวในชีวิตเราไม่สามารถย้อนกลับมาได้แล้วตามรัฐธรรมนูญฉบับนี้นะคะส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญก็คือการที่จะเสนอให้มีการออกเสียงลงคะแนนผ่านรัฐสภานะคะดิฉัน เห็นด้วยกับการที่จะให้มีการเสนอให้มีการลงคะแนนจนกว่ารัฐสภาจะให้ความเห็นชอบโดยไม่ให้ใช้หลักการให้ความเห็นชอบโดยอัตโนมัติมาใช้บังคับโดยเด็ดขาดนะคะ การแก้รัฐธรรมนูญเหมือนที่นำเรียนว่าเป็นกฎหมายสูงสุดต้องใช้การพิจารณาอย่างละเอียดรอบคอบและจะต้องมีขั้นตอนที่มากขึ้นกว่ากฎหมายปกตินะคะและดิฉันยังเชื่อว่าสมาชิกวุฒิสภาจะทำหน้าที่ของตนเองได้อย่างเต็มที่และเป็นไปตามหลักของการที่ ให้ไม่ป้องกันเรื่องของการใช้เสียงข้างมากจากพรรคการเมืองถ้าพรรคการเมืองมีเสียงข้างมากในสภาแล้วก็สามารถที่จะกำหนด การความเป็นไปของประเทศได้ถ้ายังไม่มีเสียงสวกำหนดไว้ในส่วนนี้นะคะเสียงแค่หนึ่งในสามไม่ได้มากเลยค่ะเหมือนที่นำเรียนว่าในสมัยของท่านปรีดีพนมยงค์ท่านกำหนดไว้ว่าอย่างน้อยสองในสามของทั้งสองสภาอันนี้แค่หนึ่งในสามนะคะลดมาตรฐานลงจากสมัยท่านปรีดีพนมยงค์เยอะมากแล้วดิฉันไม่เห็นด้วยเลยกับการที่ท่านจะลดมาให้แค่เป็นเสียงกึ่งหนึ่งของสมาชิกรัฐสภาท่านลองคิดดูสสห้าร้อยคนสวสองร้อยคนกึ่งหนึ่งคือสามร้อยห้าสิบ ถ้ามีพรรคการเมืองพรรคไหนครอบครองเสียงข้างมากในรัฐสภานั่นหมายความว่าท่านชี้นำประเทศนี้ได้ใช่ไหมคะท่านต้องยอมรับมาก่อนนะคะว่าพรรคการเมืองเองในการที่ท่านจะลงมติหรือจะดำเนินการใดๆก็ตามท่านทำตามมติพรรค อันนี้ดิฉันว่าทุกคนคงคงไม่แย้งเพราะมันคือความจริงเพราะแต่สภาของสมาชิกวุฒิสภาเราไม่ได้มีพรรคการเมืองเราไม่ได้มีมติพรรคให้ทำเราพิจารณาโดยความคิดเห็นส่วนตัวโดยส่วนบุคคลเป็นเอกเทศและมีอิสระจากการเมืองทุกประเภทเพราะฉะนั้นเสียงหนึ่งในสามของสวมีความจำเป็นอย่างยิ่งในการพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญขอบพระคุณค่ะท่านประธาน